เรียนประธานสภาที่เคารพกับผมกิตติภณ ปานพรหมมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขต 4 พรรคก้าวไกล วันนี้ครับผมจะขออภิปรายการจัดร่างพรบรายจ่ายประจำปี 68 ในส่วนของการจัดสวัสดิการสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุและผู้เปราะบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักที่ดูแลเรื่องนี้ครับ ท่านประธานครับเมื่อเราพูดถึงการจัดสวัสดิการสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุผู้เปราะบาง เป้าหมายที่ควรจะเป็นคือทำให้พวกเขากลุ่มนี้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างอิสระ หรือ independent living ลดอุปสรรคครับในการใช้ชีวิตลดอุปสรรคทางสังคมและอำนวยความสะดวกให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้ ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ในแบบที่ไปลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ ซึ่งทุกวันนี้ครับมีหลายๆประเทศครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีหรือประเทศญี่ปุ่น ก็สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยรัฐมีหน้าที่จะอุดหนุนสวัสดิการในแต่ละด้านให้เพียงพอครับ ซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลไทยก็ควรให้ความสำคัญกับเป้าหมายนี้เช่นกันครับ และท่านประธานครับ การจัดสวัสดิการให้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอย่างอิสระนั้น ที่จริงแล้วรัฐบาลควรแบ่งการจัดสรรเป็น2รูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพครับ คือ 1. การเพิ่มเงินอุดหนุนที่เป็นเงินโดยตรงครับเพื่อช่วยเหลือต้นทุนในการดำรงชีพของกลุ่มผู้เปราะบางผู้พิการ ที่มีความ ภาระที่สูงกว่าคนทั่วไปครับทางค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพหรือการเดินทางเป็นต้น ข้อ 2 ครับเพิ่มการอุดหนุนสวัสดิการในส่วนที่ไม่ใช่ตัวเงินครับ เช่นการจัดหา กายอุปกรณ์ที่จำเป็นบริการพื้นฐานต่างๆรวมถึงการจัดหาผู้ดูแล และไปจนถึงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยครับ แต่เมื่อผมได้เห็นการจัดสรรงบประมาณของพรบฉบับนี้แล้ว ก็พบว่าสวัสดิการที่จัดสรรในงบประมาณส่วนนี้นั้น มีอยู่อย่างจำกัดจริงๆครับ และวิกฤตเป็นอย่างมาก ไม่เพียงพอครับไม่ถ้วนหน้าและที่สำคัญที่สุดคือการสะท้อนแนวคิดของรัฐ ที่ยังมองการจัดสวัสดิการเป็นเพียงการจัดสังคมสงเคราะห์ให้ผู้อนาถาครับ มากกว่าการตั้งเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีอุปสรรคจริงๆผมขอเริ่มจากสวัสดิการประเภทเงินอุดหนุนครับโดยตรงก่อน ส่วนนี้ครับรัฐบาลครับรับรู้มาตลอดครับ ว่าเงินส่วนนี้ไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นทุกๆปีครับ แต่รัฐบาลก็รับปากกับภาคประชาชนครับตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการ ประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ P-Move ขึ้นมา ที่มีอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเพื่อเพิ่มสวัสดิการให้กลุ่มเปราะบาง โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับก็มีมติจากคณะกรรมการที่มีรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธาน เห็นชอบว่าจะเพิ่มสวัสดิการของกลุ่มผู้เปราะบาง ทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเป็น 1,000 บาทครับและเบี้ยความพิการจาก800เป็น 1,000 บาทเช่นกัน แต่แม้มติจะออกมาแล้วครับในร่างงบประมาณปี 68 นี้ผมกลับยังไม่เห็นการเพิ่มขึ้นของงบประมาณสวัสดิการถ้วนหน้าตามที่สัญญาไว้เลย ไม่มีแม้แต่คำขอของหน่วยงานด้วยซ้ำครับ แล้วอะไรคือความหมายจากมติของคณะกรรมการครับท่านประธาน ทั้งนี้ แม้ในส่วนของสวัสดิการตัวเงินจะไม่เพิ่มขึ้นครับ แต่อย่างน้อยผมก็คาดหวังว่าสวัสดิการในส่วนอื่นๆที่จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้พิการและผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นแต่ดูแล้วก็คงจะไม่ใช่ ประเด็นงบประมาณของผู้พิการครับ จากข้อมูลการสำรวจผู้พิการในปี 66 ครับปัจจุบันประเทศไทยเรามีผู้พิการกว่า 4.2 ล้านคน และหนึ่งในจำนวนนั้นมีผู้พิการที่อยู่ระดับความยากจนและต้องรับการสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงผู้ดูแลกายอุปกรณ์รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพอย่างเช่นการมีงานทำกว่า 1.54 ล้านคนครับ อย่างนี้ครับท่านประธาน ผมอยากชวนคนในสังคมครับมองปัญหาของผู้พิการแบบนี้ครับ ในขณะที่พวกเรา ให้กำลังใจผู้พิการเพื่อลุกขึ้นต่อสู้กับความพิการแล้วมองกลับมาดูว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลในปี 68 นี้มีมายาคติอย่างไรกันกับผู้พิการ พอสุดท้ายแล้วงบปี 68 นี้ ก็ไม่ได้มีงบประมาณที่มากเพียงพอที่จะอุดหนุนได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการของผู้พิการครับ เราจะเป็นงบอุดหนุนโครงการส่งเสริม สวัสดิภาพและส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิคนพิการ ที่เป็นเงินอุดหนุนประเภทบริการที่จำเป็นครับ เช่นล่ามภาษามือกายอุปกรณ์รวมไปถึงผู้ช่วยคนพิการครับ แม้ในปี 68 จะเพิ่มขึ้นครับแต่เพราะว่าปี 67 นั้นถูกปรับลดลงกว่า33%เกือบทุกรายการ นั่นก็แปลว่างบที่เพิ่มขึ้นมา ก็อยู่ในระดับเดียวกับปีเดิมๆครับปีก่อนๆคือได้รับจัดสรรตามสภาพเท่านั้น ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเลยครับของผู้พิการเลย แล้วท่านจะลดอุปสรรคในชีวิตของผู้พิการได้อย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็นงบล่ามภาษามือครับ ที่ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาครับ เคยบอกไว้ว่าออกมาชี้แจงไว้ว่า ประเทศไทยเรากำลังเจอกับวิกฤตขาดแคลนล่ามภาษามือ ซึ่งผมก็ไปดูสถิติครับ เรามีผู้พิการทางการได้ยินมากกว่า 420,000 คนครับ และถ้าเป็นอย่างนั้นครับรัฐมนตรีเคยบอกว่า บริการที่เหมาะสมคือ1 ต่อ 10 หากมีการตั้งเป้าหมายแบบนั้นเท่ากับเราต้องมีล่ามภาษามือกว่า 42,000 คน แต่ปัจจุบันเรามีเพียง178 คนเท่านั้นครับ หรือถ้าไม่มีการเพิ่มสัดส่วนของล่ามภาษามือครับ อย่างน้อย เราก็ควรจะมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีครับเพื่อลดอุปสรรคในการสื่อสาร ของล่ามภาษามือเพื่อลดสัดส่วนล่ามภาษามือได้ แต่งบประมาณที่จัดมาที่ท่านพูดว่าจะมีการพัฒนาล่ามภาษามือ AI หรือการใช้เทคโนโลยีมาทดแทนตามที่ท่านพูดก็ยังไม่มีครับ และจากการจัดงบประมาณในปีที่ผ่านมาครับคือ 1.8 ล้านบาทสำหรับล่ามภาษามือก็นับว่ารัฐบาลไม่ได้มีความใส่ใจในการแก้ปัญหาเรื่องนี้แม้แต่น้อยครับ ผมขอยกเรื่องเทคโนโลยีเรื่องหนึ่งครับ ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อผู้พิการเลย จากข่าวล่าสุดครับท่านประธานคนตาบอดไม่สามารถจอง สลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ครับ เพราะตัวแอปก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อครับ จะต้องมีจิ๊กซอว์ให้ใช้นิ้วลากครับตลกร้ายครับท่านประธาน คนตาบอดที่ไหนจะทำได้ครับ เหตุผลนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับ ที่เราไม่ได้มีระบบเทคโนโลยีมาเพื่อรับรองผู้พิการ อย่างชัดเจน ดังนั้นครับก็คงดีครับหากรัฐมีงบประมาณที่สนับสนุน งบประมาณส่วนนี้อย่างเพียงพอ ในประเด็นต่อมาครับผู้ช่วยคนพิการครับที่รัฐบาลชุดนี้ มีการให้งบประมาณเพียง 6.4 ล้านบาท เมื่อเทียบกับความต้องการแล้วที่มีความต้องการกว่า 2.4 แสนคนครับไม่เพียงพอต่อความต้องการแน่นอนครับ เพราะเรื่องนี้จำเป็นจริงๆครับ คนพิการจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลไปติดต่อสถานที่ราชการ เราจะช่วยเหลือผู้พิการให้มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไรครับ และในส่วนของการอุปกรณ์ครับปีนี้ได้รับจัดสรรมา 4.7 ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนของงบศูนย์บริการคนพิการครับ แต่ก็ยังมีผู้ตกหล่นครับ ที่ไม่ได้รับการอุปกรณ์กว่า 6.9 แสนรายครับ ต้องการการอุปกรณ์ที่หลากหลายครับแต่ไหนล่ะครับ การจัดสรรงบประมาณเพื่อจุดนี้ หรือถ้าอยู่ในงบของสปสช. ก็ช่วยชี้แจงทีว่ามันครอบคลุมจริงไหมครับ และที่น่าสนใจครับอีกประเด็นครับเมื่อผมเข้าไปดูเว็บไซต์ของกระทรวงพม.ครับในหมวดสิทธิสวัสดิการหมวดเครื่องช่วยคนพิการครับ ผมกลับเห็นเพียงข้อมูลการขอบริจาคครับ แทนที่เป็นเงื่อนไขและวิธีการการขอรับกายอุปกรณ์ ท่านประธานครับ หากท่านลองคิดดูว่าตัวท่านเองหรือมีญาติพี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลือเข้ามาดูจะรู้สึกอย่างไร ที่หน่วยงานที่ต้องทำหน้าที่ในการดูแลหรือให้คำแนะนำกลับมาขอการส่งข้ออุปกรณ์จากเราแทน มันแปลกไหมครับท่านประธาน ต่อมาครับในส่วนของการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุครับ ทั้งสองโครงการนี้ครับก็ยังคงตั้งมาไม่เพียงพอครับและไม่ตรงจุดเป็นอย่างยิ่ง เงินอุดหนุนปรับสภาพแวดล้อมสำหรับผู้พิการครับได้รับจัดสรรอยู่ที่162ล้านบาท โดยเป้าหมายคือ 15,000 รายครับ หารแล้วจะตกเพียง 10,000 บาทต่อหลังเท่านั้นแต่ในความจริงในทางปฏิบัติครับพม.จะซ่อมแซมให้ซ่อมแซมหลังละ 40,000 บาทก็เท่ากับว่ากลุ่มเป้าหมายจะลดลงเหลือเพียง 4,000 คนเท่านั้น ทั้งที่ความจริงตัวเลขในความต้องการเนี่ยมีอยู่ถึง 150,000 รายครับ ทำกี่ปีถึงจะเพียงพอครับ ในส่วนของงบผู้สูงอายุก็เช่นกันครับ ได้รับจัดสรรเป้าหมายอยู่ที่ 13,000 รายครับจากความต้องการจริงกว่าล้านราย และจากงบประมาณซ่อมแซมทั้งสองโครงการนี้ครับ ก็เลยมีคำถามว่ากระทรวงพม.นั้นนำตัวเลขชี้วัดมาจากใดครับ วัดจากงบประมาณที่ใช้ทั้งก้อน หรือว่าคิดจากกลุ่มเป้าหมายที่ควรจะเป็นกันแน่ นี่ยังไม่นับว่างบประมาณ 40,000 บาทที่มันน้อยเหลือเกินครับของทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุ ที่ไม่เพียงพอครับ ทุกวันนี้อปท.หลายแห่งครับรับงบประมาณไปค่าวัสดุก็ไม่เพียงพอระเบียบก็ให้ตั้งค่าแรงไว้ประมาณ 30% สุดท้ายครับตั้งกันจริง 10% บ้างหรือทำกันเองนะครับทำฟรีไปเลยครับ เพราะงบมันไม่เพียงพอครับ และล่าสุดรัฐมนตรี ก็มีความเห็นว่าจะผลักดันเพดานครับเป็น 60,000 บาท ซึ่งผมก็เคยอภิปรายให้ความเห็นไว้ในงบประมาณปี 67 เช่นกัน แต่มันจะมากี่โมงครับ และแนวคิดนี้จะตอบโจทย์สักแค่ไหนกันเชียว พอถึงงบประมาณจะเพิ่มขึ้นครับแต่หลักเกณฑ์ก็ยังมีอุปสรรคครับ เพราะว่าผู้เปราะบางจะต้องมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือเป็นเจ้าของ นั่นเองครับ อย่างนั้นมันจะเป็นความจริงได้ยังไงครับเพราะเอาเข้าจริงแล้วกลุ่มผู้เปราะบางก็ล้วนไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ดังนั้นครับควรจะมีหลักเกณฑ์ที่ยืดหยุ่นหรือไม่ คน อย่างเช่นคนยากจนอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นเวลานานครับอปท.ก็รับรู้เรื่องนี้ดีครับ สามารถเข้าไปปรับปรุงที่อยู่อาศัยได้จะดีกว่าไหม โครงการนี้ครับ จึงควรให้อปท.นำเสนอความต้องการให้สะท้อนกับความเป็นจริงครับให้งบประมาณซ่อมแซมแต่ละหลังครับอย่างไม่เท่ากัน และผมคาดหวังว่าจะเห็นการปรับปรุงโครงสร้างของงบประมาณโครงการนี้เช่นกันครับ และสุดท้ายครับ โครงการครอบครัวอุปถัมภ์และครอบครัวอุปการะครับ ทั้งสองโครงการครับมีความคล้ายคลึงกันครับของผู้พิการและผู้สูงอายุ เป้าหมายก็เช่นเดียวกันครับคือหาครอบครัวมาดูแลครับ แต่เมื่อลงไปในรายละเอียดครับพบปัญหามากกว่านั้นครับ ครอบครัวอย่างกรณีครอบครัวคนพิการครับ ที่เราจะต้องมีเป้าหมายคือ เหตุมีระเบียบก็คือการตั้งผู้รับอุปการะจะต้องมีรายได้ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปี หรือว่าต้องเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองครับ ทั้งที่จริงเราควรหาคนที่มีความพร้อมหรือได้รับการอบรมในการดูแลคนพิการจะดีกว่าหรือไม่ เพราะไม่อย่างนั้นจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาความยากจนของผู้รับอุปการะและคุณภาพชีวิตของผู้พิการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ ยังไม่นับงบประมาณที่ลดน้อยลงครับจาก 48 ล้านเหลือเพียง 24 ล้านบาทเท่านั้นในปีนี้ และพอมาดูครอบครัวอุปถัมภ์ครับก็มีปัญหาเช่นกันครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีนี้อยู่ที่ 915 รายครับ ลดจากปีก่อนที่เหลืออยู่1,000 กว่าราย ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแม้แต่น้อยที่มีความต้องการที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่ต้องการดูแลนะครับมากกว่า 1.5 ล้านคน โดยผมได้สอบถามจากอนุกรรมาธิการติดตามงบประมาณปี 68 ครับจึงได้ทราบว่าโครงการดังกล่าวเนี่ย ก็เพื่อชะลอคนที่เข้าสู่สถานสงเคราะห์ของรัฐเพียงเท่านั้น เรื่องนี้ครับแสดงเห็นได้ว่าการจัดงบประมาณของกระทรวงพม.นั้นไม่ได้ตั้งต้นจากความต้องการของกลุ่มผู้เปราะบางอย่างแท้จริงครับ แต่เป็นการลดปัญหาหน้างานของหน่วยงานตัวเอง ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องสถานสงเคราะห์ ที่ต้องจัดการคนที่ล้นสถานสงเคราะห์นั่นเองครับ จึงไม่แปลกครับจังหวัดนครปฐมของผมครับ มีผู้ไปสมัครมากกว่า400รายครับ แต่กลับได้รับการจัดสรรเพียง15รายเท่านั้นครับทั้งที่เข้าเกณฑ์กันเป็นจำนวนมากครับ กลับได้น้อยมากจริงๆ ท่านประธานครับ จากการที่ผมอภิปรายมาข้างต้นครับจะเห็นได้ว่าการจัดงบประมาณของสวัสดิการของกระทรวงพม.นั้น หากอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเดิมๆครับคืองบประมาณเท่ากันทุกปีตามภาระ ของหน่วยงาน หน่วยงานก็จะเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของตัวเองครับ และจะไม่มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนผู้เปราะบางได้จริงเลย และหากเป็นเช่นนั้นก็จะเกิดภาพที่ผมชี้ให้เห็นเมื่อสักครู่ครับไม่ว่ากรมจะมาขอบริจาคกายอุปกรณ์หรือทำโครงการอย่างครอบครัวอุปถัมภ์อุปการะเป็นการแก้ปัญหาแบบลูบหน้าปะจมูกของหน่วยงานครับ ยิ่งซ้ำเติมความขาดแคลนของครัวเรือนที่ยากจนและลำบากซ้ำซ้อนอยู่แล้ว ซึ่งผมว่าแค่งบประมาณที่เพิ่มก็อาจจะไม่เพียงพอแต่โครงการเหล่านี้ควรย้ายกระจายงบประมาณให้อบท.ในพื้นที่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ได้ตัดสินใจเองจะสามารถดูแลได้ทั่วถึงมากกว่าการดูแลเป็นจุดๆของพม.แบบนี้ และหากสนับสนุนงบประมาณที่มากพอควบคู่กับสปสช.ครับที่มีกองทุนสนับสนุนอยู่แล้วอบท.ก็จะสามารถมีสถานบริบาลตามตำบลที่มีคุณภาพครับ เราอาจจะประหยัดงบประมาณต่อหัวได้ครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยในการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณอย่างการปรับปรุงที่อยู่อาศัยในให้ท้องที่ได้ดูแลครับ ก็อาจจะยิ่งได้ความต้องการมากขึ้น อย่างเช่นอบท.อาจจะนำไปปรับปรุงสภาพแวดล้อมในชุมชนที่เอื้อประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุและผู้พิการได้ครับ สุดท้ายครับท่านประธาน ผมอยากเห็นว่ากระทรวงพม.เนี่ย ควรเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของตัวเองครับที่ต้องมีภาระในการจัดงบประมาณครับ มากำกับดูแลให้คำปรึกษาแนะนำท้องถิ่นเพื่อการบริการได้อย่างถูกต้อง หรือฝึกอบรมบุคลากรที่ยังขาดแคลนเช่นล่ามภาษามือให้มีมากขึ้น หรือแม้กระทั่งส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อมาลดอุปสรรคในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตอย่างอิสระหรือ independent living เพื่อให้ผู้พิการผู้สูงอายุผู้เปราะบาง ได้เกิด independent living ขึ้นจริง สุดไปว่างบประมาณในส่วนของการจัดสวัสดิการสำหรับผู้เปราะบางในปี 68 นั้น รัฐบาลก็ยังคง ignore ครับ จัดงบแบบ no สน no care จริงๆครับ ไม่เห็นความสำคัญของผู้พิการผู้เปราะบางผู้สูงอายุ และการจัดงบสวัสดิการแบบอนาถาที่ไม่ได้แก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงแบบนี้ เหมือนท่านกำลังซ้ำเติมพวกเขาอยู่ครับ นี่ท่านไม่รู้จริงๆ หรือไม่สนใจกันแน่ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน